สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagles Bookclub วันนี้ขอมาแบ่งปันเนื้อเรื่องในสารบัญข้อสอง ปรากฏการณ์โดมิโน จากหนังสือได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว หรือ The One Thing ข้อสอง ปรากฏการณ์โดมิโน ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ล้วนเริ่มต้นแบบเดียวกับการล้มของโดมิโน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ที่เมืองลูอีวาเดน ประเทศเนเธอร์แลนด์ บริษัทเวเยอร์สโดมิโนโปรดักชั่นได้จัดงานวันโดมิโนขึ้น เพื่อล้มโดมิโนทำลายสถิติโลก โดยเรียงโดมิโนกว่า สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ตัว เป็นรูปทรงอันน่าตื่นตาตื่นใจ โดมิโนทั้งหมดจะล้มก็ต่อเมื่อมีคนผลักโดมิโนตัวแรก ซึ่งการทำเช่นนี้เทียบเท่ากับการปลดปล่อยพลังงานกว่า เก้าหมื่นสี่พัน จูล หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ พอๆกับพลังงานที่ชายหนุ่มรูปร่างมาตรฐาน ใช้ในการวิดพื้นติดต่อกัน ห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้ง โดมิโนแต่ละตัวมีพลังงานสักเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อถูกนำมาวางเรียงกัน ก็จะก่อให้เกิดพลังงานสะสมมากขึ้น หากคุณเรียงโดมิโนต่อกันจนมีความยาวมากพอ และผลักตัวแรกให้ล้มลง จะส่งผลให้โดมิโนตัวอื่นล้มลงต่อๆกัน จนเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทรงพลังอย่างน่าประหลาดใจ ดังที่บริษัทเวเยอร์สโดมิโนโปรดักชั่นได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หากผลักโดมิโนถูกตัว คุณก็จะสามารถทำให้หลายสิ่งล้มคลืนได้ สร้างผลอันน่าทึ่ง ทุกครั้งที่คิดถึงความสำเร็จจงตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ ซึ่งคุณสามารถทำสำเร็จได้แน่ ถ้าเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญ และทุ่มเททำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ผลลัพธ์อันน่าทึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ คุณเลียนแบบปรากฏการณ์โดมิโน การกระทำให้โดมิโนล้มนั้นไม่ยากเลยแค่นำมันมาเรียงต่อกันแล้วผลักตัวแรกให้ล้ม ตัวอื่นก็จะล้มตามไปด้วย แต่การทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในชีวิตจริง ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น ความท้าทายอยู่ตรงที่สิ่งต่างๆในชีวิต ไม่ได้เรียงต่อกันตามลำดับโดยมีป้ายเขียนไว้ว่า ผลักตัวนี้ก่อนสิ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่รู้ความจริงข้อนี้ดี ดังนั้นในแต่ละวันพวกเขาจึงจัดลำดับความสำคัญก่อนของสิ่งที่จะทำ มองหาสิ่งที่สำคัญที่สุด จากนั้นก็ทำทุกวิถีทางเพื่อจัดการกับมัน คุณอาจสงสัยว่าทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล สาเหตุเป็นเพราะผลลัพธ์อันน่าทึ่งมักเกิดจากการค่อยๆลงมือทำทีละอย่าง แทนที่จะทำทุกอย่างในคราวเดียว เมื่อคุณทำสิ่งที่สำคัญที่สุดเสร็จแล้ว คุณก็หันไปทำสิ่งที่มีความสำคัญรองลงมา และทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ พอเวลาผ่านไป ผลกระทบของสิ่งที่คุณทำสำเร็จก็จะสะสมกันจนกลายเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ปรากฏการณ์โดมิโนสามารถนำไปใช้ได้ทั้งกับเรื่องใหญ่ๆ อย่างเรื่องงานหรือธุรกิจ ไปจนถึงเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน และเนื่องจากความสำเร็จจะทำให้เกิดความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ วิธีนี้จึงช่วยให้คุณประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ หากคุณพบเจอคนที่รอบรู้เรื่องราวต่างๆ นั่นหมายความว่าเขาได้ใช้เวลาสั่งสมความรู้มาระยะหนึ่งแล้ว หากคุณพบเจอคนที่เก่งรอบด้าน นั่นหมายความว่าเขาใช้เวลาฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้ว หากคุณพบเจอคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ นั่นหมายความว่าเขาใช้เวลาสั่งสมความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยมาระยะหนึ่งแล้ว หากคุณพบเจอคนที่มีฐานะร่ำรวย นั่นหมายความว่าเขาใช้เวลาสะสมเงินทองมาระยะหนึ่งแล้ว กุญแจสำคัญอยู่ที่คำว่ามาระยะหนึ่งแล้ว เพราะความสำเร็จเกิดขึ้นจากการค่อยๆลงมือทำไปทีละอย่างตามลำดับนั่นเอง หวังว่าเนื้อหาที่มาแบ่งปันกันคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ